แล้วรอบนี้แม็กจะเอาเท่าไหร่ล่ะ
สัก5,000นะแม่ เดี๋ยวสิ้นเดือนเนี่ยเงินเดือนฉันออกเดี๋ยวฉันเอามาคืนให้นะ
พรุ่งนี้วันเกิดแม็กตื่นมาใส่บาตรกับแม่นะ
ใส่บาตรเดี๋ยวแม่ ยังไม่แน่ใจอ่ะขอดูก่อนนะแม่ พอดีคืนนี้ มีนัดกับเพื่อนด้วยดิ ผมขอตัวก่อนนะแม่นะ แม่ครับ ผมมีเรื่องอยากจะรบกวนแม่หน่อยครับ
มีอะไรล่ะลูก
คือ เดือนนี้เงินผมไม่พอใช้เลยอะแม่ อยากจะขอยืมแม่สักหน่อยอะเดี๋ยวสิ้นเดือนเงินเดือนผมออกเดี๋ยวผมเอามาคืนให้นะแม่
นี่เพิ่งกลางเดือนเองนะแม็ก เงินเดือนแกหมดแล้วเหรอ ไปใช้อะไรหมด
แม่ก็ภาษีสังคมฉันมันเยอะนะแม่ทั้งงานบวชงานศพงานแต่งอีกอะ รายจ่ายอะฉันมีไม่หวัดไม่ไหวเลยนะ
หมดไปกับปาร์ตี้กับเพื่อนมากกว่ามั้งคุณ
ปาร์ตี้อะไรกันคุณ
ก็ปาร์ตี้ของคุณกับเพื่อนทุกเย็นไง
มันก็แค่นิดๆหน่อยๆเองคุณไม่ได้มีอะไรเยอะแยะเลย
ไม่เยอะแยะหรอกคุณทุกวันเนี่ยนะคะไม่เยอะ
เอาละเอาละแล้วรอบนี้แม็กจะเอาเท่าไหร่ล่ะ
สัก5,000นะแม่ เดี๋ยวสิ้นเดือนเนี่ยเงินเดือนฉันออกเดี๋ยวฉันเอามาคืนให้นะ
ใช้ประหยัดประหยัดหน่อยนะลูก
ครับ ขอบคุณมากนะครับแม่ เดี๋ยวผมไปทำงานก่อนนะ
แม่คะ แม่ไม่น่าให้แม็กไปเลยอะค่ะ
ไม่เป็นไรหรอกลูก
หนูเข้าใจนะคะว่าแม่รักแม็ก แต่การที่แม่ทำแบบนี้มันจะทำให้ลูกของแม่เสียนิสัยนะคะ
แม่เข้าใจ ขอบใจปางมากนะที่ปางเป็นห่วงแม่กับแม็ก แล้วเนี่ยปางจะไปทำงานแล้วเหรอลูก
ใช่ค่ะพอดีวันนี้ปางมีนัดประชุมกับลูกค้านะคะ
รีบๆไปเดี๋ยวจะสาย
ค่ะ ยังไงแม่ก็ต้องพักผ่อนด้วยนะคะ แม่ยังไม่หายดีคุณหมอบอกว่าแม่ต้องพักผ่อนเยอะๆนะคะ
ขอบใจมากนะลูก
ค่ะหนูไปก่อนนะคะ
จ้า
ว่าไงครับพี่ใหญ่
เฮ้ยแม็ก วันนี้ไปเลี้ยงส่งไอ้โจกันพรุ่งนี้มันจะย้ายกลับบ้านไปต่างจังหวัดแล้ว
ได้เลยพี่ เดี๋ยวเจอกันนะพี่นะ
นี่กลับมายังไม่ทันได้นั่งเลย พี่จะออกไปอีกแล้วเหรอพี่
นี่แกอย่าทำตัวเหมือนพี่สะใภ้แกได้ไหมบ่นบ่นอยู่นั่นแหละ นี่แกเป็นน้องฉันหรือเป็นแม่ฉันกันแน่เนี่ย แม่ยังไม่บ่นฉันเลย
ก็เพราะว่าแม่ไม่บ่นพี่ไง พี่ถึงเป็นแบบเนี้ย
นี่แกจะมากเกินไปแล้วนะ
จะมากยังไง ฉันก็พูดตามที่ฉันเห็นนั่นแหละ
ฉันไม่พูดกับแกแล้ว ไปดีกว่า บ่นอยู่ได้
แม่ไปไหนมา แล้วเนี่ยถือของอะไรมาเยอะแยะคะ
แม่ไปตลาดมาพรุ่งนี้วันเกิดพี่แม็กแม่จะเตรียมของให้พี่แม็กใส่บาตรน่ะ
เจ้าตัวเขาจะรู้บ้างหรือเปล่าว่าแม่เตรียมของไว้ให้เยอะขนาดนี้ หนูว่าเป็นหมันเปล่าๆแม่ ป่านนี้นะไปเมาหัวราน้ำอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้
คุยอะไรกันอยู่คะเนี่ย
ก็แม่น่ะสิคะพี่ปาง เตรียมของไว้ให้พี่แม็กซ์ใส่บาตรวันเกิดพรุ่งนี้
ใส่บาตรเหรอ
ใช่ค่ะ แต่หนูว่าแค่พี่แม็กซ์ตื่นไปทำงานเนี่ยก็ยากแล้วนะคะ
เอานะแค่เตรียมของเอาไว้
ค่ะแม่
แม็ก พรุ่งนี้ตื่นเช้าหน่อยนะลูก
มีอะไรเหรอแม่
พรุ่งนี้วันเกิดแม็กตื่นมาใส่บาตรกับแม่นะ
ใส่บาตรเหรอแม่ ยังไม่แน่ใจอ่ะขอดูก่อนนะแม่ พอดีคืนนี้ มีนัดกับเพื่อนด้วยดิ ผมขอตัวก่อนนะแม่นะ ฮัลโหลพี่ใหญ่ พรุ่งนี้เย็นๆไปเกะกันวันเกิดผมพี่
เฮ้ยพรุ่งนี้เย็นไม่ว่างแล้วอ่ะพอดีพี่นัดเมียเอาไว้อ่ะขอโทษทีนะ
โอ้เสียดายว่ะพี่วันเกิดผมทั้งทีอ่ะ
เอาน่าเฮ้ยวันหลังก็ได้เดี๋ยวค่อยไปกัน
โอเคครับพี่ โอ้ย อะไรกันวะเนี่ยไม่มีใครว่างเลยเว้ย ไปไหนกันหมดว่า ก่ออีกงานเกิด
เป็นไรอะคุณ ดูหงุดหงิดเนาะ
ก็เพื่อนผมมาดิคุณ โทรชวนมางานวันเกิดผมเนี่ยไม่มีใครว่างเลยสักคน
หงุดหงิดเพราะว่า มีเพื่อนไปงานด้วยว่างั้น
แหมคุณก็งานวันเกิดผมทั้งทีเนี่ย ไม่เห็นจะมีใครมาสนใจเลย
จริงเหรอ
จริงสิคุณนี่ผมโทรชวนหมดแล้วนะเนี่ยไม่มีใครว่างเลยสักคน
ก็แปลกดีเนาะ คนที่คุณสนใจเนี่ย เขากลับไม่สนใจคุณ แต่คนที่เขาสนใจคุณเนี่ย คุณกลับไม่เคยสนใจ
นี่อะไรของคุณเนี่ยผมงงไปหมดแล้วนะเนี่ย
ฉันกำลังหมายถึงแม่ของคุณไง นี่คุณรู้บ้างไหมเนี่ย ว่าวันนี้แม่ของคุณอะ ออกไปซื้อของที่ตลาด จะมาให้คุณใส่บาตรพรุ่งนี้เช้าในวันเกิดของคุณ และดูสิ่งที่คุณทำดิ เอาแต่โทรชวนเพื่อนให้มางานวันเกิดอยากจะให้เพื่อนมาสนุกด้วยกัน แต่พอแม่ชวนคุณไปใส่บาตรคุณกลับอีดอดใส่แม่คุณอะ วันเกิดคุณอะ คุณเอาแต่คิดถึงคนอื่น แต่คุณไม่เคยคิดถึงแม่ของตัวเองเลย ตอนไหนที่คุณจะคิดถึงแม่คุณอะเหรอ ก็เป็นตอนที่คุณเดือดร้อนไง คุณถึงจะคิดถึงแม่ของตัวเอง ทำไม คุณรับไม่ได้เหรอที่ฉันพูดความจริงอะฮะ ฉันถามคุณจริงๆอะนะ ไอ้เพื่อนที่คุณชวนมางานวันเกิดแต่ละคนเนี่ย มันสำคัญอย่างไรคุณบ้างเหรอ เพื่อนกิน เพื่อนเที่ยว แต่ พอฉันเห็นคุณเดือดร้อนทีไรเนี่ย ก็หายหัวกันไปหมดทุกคนน่ะ
นี่คุณ
หรือไม่จริงอะ ฮะ ตลอดเวลาที่ผ่านมา คนที่คอยอยู่เคียงข้างคุณมาตลอดอะ คือใคร ไม่ใช่แม่ของคุณหรือไง วันเกิดคุณ มันเป็นวันที่แม่ ต้องเจ็บปวดมากที่สุดในชีวิตอะ แต่มันก็เป็นวันที่แม่ เขามีความสุขมากที่สุดในชีวิตเหมือนกัน คุณรู้ไหมว่าทำไม เพราะว่าเลือดเนื้อเชื้อไขของเขาอะ ได้ออกมาลืมตาดูโลกไงคุณ เขา ต้องอุ้มท้องคุณมาตลอด9 เดือน คอยส่งเสียคุณ จนคุณเรียนจบเติบโตมาจนคุณได้ทำงานจนคุณมีครอบครัวจนถึงทุกวันนี้ แม่คือคนที่คอยอยู่กับคุณรับรู้ทุกช่วงเวลาชีวิตของคุณ แม่รู้ทุกอย่าง ว่าคุณชอบอะไร คุณไม่ชอบอะไร คอยถามตลอด คุณแพ้อาหารไหม คอยถามไถ่อยู่ทุกวันว่าคุณเป็นยังไงบ้างคุณสบายดีไหมแล้วคุณน่ะคุณเคยถามแม่คุณบ้างไหมว่าแม่คุณสบายดีไหมเป็นยังไงบ้างคุณเคยถามบ้างไหมอ่ะ คุณรู้บ้างไหมว่าแม่คุณชอบอะไรไม่ชอบอะไรอ่ะฮะ ฉันตอบแทนให้ก็ได้นะ คุณไม่เคยรู้หรอก เพราะว่าคุณไม่เคยสนใจเลย และฉันจะบอกอะไรให้นะ ตอนนี้ แม่คุณ กำลังป่วยอยู่
แม่ป่วยเหรอ ทำไมผมไม่เคยรู้เรื่องนี้เลยอะ
คุณจะไปรู้ได้ยังไงอะ ในเมื่อคุณไม่เคยสนใจแม่คุณเลย คุณจะรู้ได้ยังไงฮะ
ผมขอโทษ
แม็ก คนที่คุณต้องขอโทษอ่ะ ไม่ใช่ฉันค่ะ
ผมขอโทษนะครับแม่ ที่เมื่อก่อนผมไม่เคยใส่ใจแม่เลย เอาแต่สนุกกับเรื่องนอกบ้าน ไม่เคยใส่ใจแม่เลย วันนี้วันเกิดผม ผมขอเริ่มต้นชีวิตใหม่นะครับแม่ ต่อไปเนี้ย ผมจะใส่ใจแม่ และก็ดูแลแม่ให้มากกว่าเคยนะครับ ผมรักแม่นะครับ
ไม่เป็นไรหรอกลูก วันนี้แม่คิดได้ แม่ก็ดีใจแล้วลูก แม่ไม่ได้หวังอะไรหรอกนะ แค่ให้ลูกเนี่ย มีชีวิตที่ดีขึ้น ดูแลตัวเองได้ ดูแลครอบครัวได้ แม่ก็มีความสุขแล้ว
ครับแม่ ผมรักแม่นะครับ
แม่ก็รักลูกนะ